อันยอง สวัสดีครับทุกคน เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี 2025 สำหรับคลิปนี้โอติ่งก็ได้รวบรวมมาแบบเน้นๆ คอนเทนต์เกาหลีส่งท้ายปีใน 10 ซีรีส์หนังและรายการเกาหลี ห้ามพลาดประจำเดือนธันวาคม 2025 จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยสำหรับรายละเอียดวันออกอากาศเนื้อเรื่องย่อและลิขสิทธิ์ซับไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดโอติ่งก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรก The Price of Confession คำสารภาพล้างเลือด ซีรีส์จาก Netflix ที่ได้สองสาวนักแสดงตัวท็อปของวงการ จอนโดยอนมารับบทนำร่วมกับคิมโกอึนพร้อมสมทบด้วยพักแฮซูกับจินซอนกิว เรื่องราวของอันยุนซู คุณครูสอนศิลปะผู้ที่ใฝ่ฝันถึงความสุขเล็กๆ แต่ชีวิตของเธอนั้นกลับพลิกผันเมื่อเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมสุดโหด จนทำให้เธอต้องไปติดคุกติดตาราง ที่นี่เอง เธอได้เผชิญหน้ากับโมอึนหญิงสาวลึกลับที่ทุกคนต่างหวาดกลัวจากข่าวลือและอดีตอันมืดมิด โมอึนเป็นคนเดียวที่ยื่นมือมาหาและให้ความช่วยเหลือยุนซู ความสัมพันธ์ทั้งคู่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างซับซ้อนในขณะที่พวกเธอได้พยายามเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังในคดีฆาตกรรมครั้งนี้ ตัวละครอื่นในเรื่องก็จะมีแฮกดงฮุนอัยการฝีมือดีจากสำนักงานอัยการเขตเหนือ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของทุกคน แม้ว่าเขาจะเป็นคนฉลาดและตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม แต่สิ่งสำคัญของเขาก็คือ ความขยันหมั่นเพียรทำให้เขาสามารถทำคดีภาคสนามกับสถานีตำรวจได้โดยตรง ดงฮุนเดิมพันชื่อเสียงของเขาที่สั่งสมมาในการเปิดโปงความลับของอันยุนซูและโมอึน อีกหนึ่งตัวละครสำคัญ จางจองกู หัวหน้าทนายความจากสำนักงานกฎหมายดันจี เขาเป็นอดีตนักมวย โดยเขารับหน้าที่ว่าความให้กับอันยุนซู แม้จะเป็นทนายความที่อัตราการชนะคดีต่ำที่สุดคนหนึ่งในวงการ แต่เขาก็มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวไม่เคยทำให้ผิดหวัง เขาเป็นตัวละครที่มีความอบอุ่นและทุ่มเทเพื่อลูกความของเขา เรื่องราวดราม่าสุดซับซ้อนจะเป็นยังไงนั้น รอติดตามกันได้ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไป 12 ตอนรวด ซับไทยและพากย์ไทยทาง Netflix เท่านั้น
결국은 우린 이 미친 짓을 하게 될 거예요.
เรื่องต่อมา Pro Bono สู้สุดใจ ทนายอาสา ซีรีส์ comedy กฎหมายจากช่อง TVN ที่จะได้จองคยองโฮ มารับบทนำในแนวกฎหมายอีกครั้งโดยแสดงนำร่วมกับโซจูยอน ยุนนามู ซอฮเยวอน คังฮยองซอก และชเวแดฮุน เรื่องราวของคังเดวิดผู้พิพากษาที่มีความทะเยอทะยาน เขากำลังมีเส้นทางอาชีพที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วจากผลงานอันยอดเยี่ยม และภาพลักษณ์ที่ดูดีทำให้เขาได้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในวงการกฎหมาย และมีผู้ติดตามจำนวนมากในโซเชียลมีเดีย แต่แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่ทำให้เขานั้นต้องลาออกจากงานผู้พิพากษา
을 눈앞에 든 이 중요한 시기에 무슨 일이 있었어?
เวลาต่อมาเขาตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ด้วยการเป็นทนายความอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ให้กับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ชื่อว่า Pro Bono ที่นี่เองเขาได้พบกับพักกีปึมทนายความสาวที่หลงใหลในกฎหมายแต่ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เสมอเมื่อสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเธอเชื่อว่าภารกิจของทนายความก็คือการปกป้องสิทธิมนุษยชนและความยุติธรรมทางสังคมเดวิดและพักกีปึมซึ่งเป็นสมาชิกทีมทนายอาสาของสมาคม Pro Bono ได้ใช้ความสามารถเพื่อปกป้องเหยื่อที่ตกในสถานการณ์คับขันและต้องการคืนความยุติธรรมให้กับพวกเขาตัวละครอื่นในเรื่องก็จะมีจางยองชิลทนายความอาสาประสบการณ์ 8 ปียูนันฮีทนายความอาสาที่อายุน้อยสุดในทีมฮวางจุนอูทนายความอาสาหนุ่มและอูมยองฮุนทนายความคดีอาญาเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่ได้ฝึกอบรมรุ่นเดียวกันกับเดวิดรอรับชมซีรีส์กฎหมายที่ดูแล้วไม่เครียดกันได้เริ่มออนแอร์ตอนแรกวันที่ 6 ธันวาคมรับชมได้ทาง Netflix
잘나셨네 진짜. 이게 공변들의 일상인데.
너무 발로 뛰는 거 아닌가?
강다윗 변호사라고 합니다. 각오하십시오.
เรื่องต่อมา Surely Tomorrow เพียงพรุ่งนี้ยังมีหวังซีรีส์โรแมนติกจากช่อง JTBC ที่นำแสดงโดยพัคซอจุนประกบคู่กับวอนจีอันพร้อมสมทบด้วย EL อีจูยองและคังกีดงเรื่องราวเล่าถึงการกลับพบกันอีกครั้งของอดีตคู่รักนำมาโดยอีคยองโดนักข่าวหนุ่มที่ใช้ชีวิตอย่างจริงจังและมีความมุ่งมั่นในงานที่ทำอยู่ส่วนทางด้านของซอจีอูอดีตแฟนสาวของเขาเธอปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งอย่างไม่คาดคิดทั้งคู่นั้นเคยคบหากันและเลิกกันมาแล้วถึง2ครั้งแต่การกลับมาเจอกันในครั้งนี้เป็นในฐานะนักข่าวที่รายงานข่าวอื้อฉาวในเรื่องชู้สาวของสามีจีอูตัวของจีอูตัดสินใจหย่าร้างกับสามีก่อนที่ถ่านไฟเก่าระหว่างเธอกับฮยองโดจะคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนเดิมตัวละครอื่นในเรื่องก็จะมีซอจียอนพี่สาวของซอจีอูผู้ที่รักน้องสาวอย่างสุดหัวใจปัจจุบันเธอเป็น CEO ของจาริมอัปพาเรลเธอมีบุคลิกเงียบสงบและเป็นคนสุขุมรอบคอบพักเซยองสมาชิกชมรมจีริมยอนยอนหรือชมรมไร้ระเบียบเมื่อสมัยเรียนเธอเป็นเพื่อนที่ใช้ชีวิตวัยเด็กร่วมกับคยองโดและจีอูปัจจุบันเป็นผอ.สถาบันศิลปะที่คอย support ชาอูชิกสามีของเธอในทุกวิถีทางส่วนชาอูชิกสามีของพักเซยองแม้จะไม่มีเงินมากมายแต่เขาก็เป็นชายหนุ่มที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักต่อภรรยาของเขา ปัจจุบันเขาทำงานเป็นนักแสดง ตัวละครสำคัญอีกหนึ่งคน อีจองมิน ปัจจุบันทำธุรกิจรถมือสอง โดยเขาเป็นตัวกลางที่คอยประสานระหว่างสมาชิกชมรมจีริมยอนยอนแม้เดินทางไปทำธุรกิจต่างจังหวัดแต่เขายังหาเวลาว่างมาจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนอยู่เสมอ เพื่อรักษามิตรภาพระหว่างกลุ่มเพื่อนเอาไว้ ไปลุ้นและเอาใจช่วยคยองโดกับจีอูกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์ทาง Prime Video เท่านั้น เริ่มออนแอร์วันที่ 6 ธันวาคมเป็นต้นไป
달리자. 야, 경도야. 우리 잘래? 우리가 남이냐?
뭔데?
같이 잘 뻔한 사이잖아.
어?
개새끼다.
아니 걔는 왜 조용하게 살지를 못하는 거냐고.
내 이용기사 네가 써.
어, 짜증나.
졸부 새끼.
어이, 서지현!
경도야, 헤어져.
마음은 착해요.
เรื่องต่อมาคือนานุยโฮซูซีรีส์สั้น1ตอนจาก TVN และ TBing นำแสดงโดยพักยูริม ชามิคยอง และยูจีวาน โดยเรื่องนี้ไม่มีรายละเอียดมากนัก จะออกอากาศวันที่ 8 ธันวาคม ไม่มีซับไทย ส่วนอีกหนึ่งเรื่อง Housekeeper ที่จะเป็นซีรีส์1ตอนจาก TVN และ TBing อีกหนึ่งเรื่องนำแสดงโดยยุนซังจอง คังนาออน และจางยองนำ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของเพื่อน2คนที่เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกันฮันซังมี เธอเติบโตขึ้นณสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หลังจากแม่ของเธอหนีจากบ้านไปตั้งแต่เธอยังเด็กเธอนั้นโหยหาแม่เสมอมา เวลาต่อมาซังมีได้พึ่งพาฮันมีจิน เพื่อนของเธอที่คอยอยู่เคียงข้าง และด้วยความช่วยเหลือจากมีจินนี่เอง ซังมีจึงได้เติบโตอย่างดี โดยปัจจุบันทำงานเป็นพยาบาล แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ได้พบกับแม่บ้านที่มีชื่อว่าควักฮยอนนัมโดยบังเอิญ ซึ่งการพบกันครั้งนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เรื่องนี้จะออกอากาศวันที่ 9 ธันวาคม ซับไทยยังไม่มี เรื่องต่อมา Love Me ขอสักคนที่พร้อมจะรัก ซีรีส์โรแมนติกดราม่าจากช่อง JTBC นำแสดงโดยซอฮยอนจิน จางยอล ยูแจมยอง ยุนเซอา อีชีอู และดาฮยอน ทไวส์เล่าเรื่องราวของซอจุนคยอง สูตินรีแพทย์ ผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน แต่ยึดมั่นในความโสด ไม่สนใจเรื่องความรัก วันหนึ่ง ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไป เมื่อได้พัวพันกับจูโดฮยอน โปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงชื่อดัง ผู้รักอิสระ การได้พบกับจุนคยองทำให้ชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ตัวละครอื่นในเรื่องก็จะมีซอจินโฮ พ่อของจุนคยอง เขาเป็นคนที่ยิ้มสู้ในทุกสถานการณ์ เวลาต่อมาเขาตัดสินใจเกษียณอายุการทำงานจากการรับราชการโดยสมัครใจเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิต แต่เขากลับต้องเผชิญช่วงเวลาสุดเลวร้าย ที่แม้แต่รอยยิ้มที่เคยฝืนยิ้มได้ก็หายไป แต่ทันใดนั้นเองความรักก็เข้ามาหาเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว จินจายอง เธอเป็นไกด์นำเที่ยวที่เข้ากับคนง่าย เป็นคนโรแมนติก มีเสน่ห์ ร่าเริงสดใสอยู่เสมอ จายองสังเกตเห็นว่าจินโฮ ซึ่งแม้จะมาเที่ยวพักผ่อนแต่กลับไม่แสดงอาการตื่นเต้นออกมาเลยเธอจึงได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาซอจุนซอน้องชายของจุนคยองเขานั้นคนที่โหยหาความรักและอยากได้รับการยอมรับอยู่เสมอด้วยการ support จากพี่สาวเขาจึงได้เรียนต่อปริญญาโทแต่ชีวิตของเขานั้นให้ความสำคัญอันดับหนึ่งคือแฟนสาวของเขาทางด้านของจีฮเยอนเพื่อนสมัยเด็กของจุนซอที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลเธอนั้นเป็นหนอนหนังสือมาตั้งแต่ยังเด็กและตอนนี้ทำงานเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์ที่มีความฝันอยากเป็นนักเขียนนิยายเธอคอยดูแลจุนซอเหมือนคนในครอบครัวซึ่งอาจจะดูแลดีกว่าพี่สาวแท้ๆของเขาด้วยเพราะเหตุนี้เองเธอจึงรู้เรื่องราวความรักของจุนซอเป็นอย่างดีแต่ต่อมาทั้งสองก็เริ่มรู้ตัวว่ามิตรภาพอันยาวนานของทั้งคู่ได้เบ่งบานเป็นความรักโดยไม่รู้ตัวบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนที่ต่างโหยหาความรักจับตาดูเคมีของคู่พระนางคู่รองและคู่รุ่นใหญ่กันได้เริ่ม on air ตอนแรกวันที่ 19 ธันวาคมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ทางวิว
다가 우린 진짜 서로한테 좋은 가족은 아닌 것 같아.
เรื่องต่อมา Love Track ซีรีส์โรแมนติกจากช่อง KBS2 ที่จะเป็นการรวบรวมเรื่องราวความรักโรแมนติก 10 เรื่องที่แตกต่างกันไป ซึ่งเรื่องนี้จะได้นักเขียน 9 คนและผู้กำกับอีก 4 คนมาร่วมในโปรเจกต์อีกทั้งยังมีนักแสดงหลายคนร่วมแสดงในแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเป็นองซองอู ฮันจีฮยอน อีดงฮุย บังฮโยริน คิมอายอง มุนดงฮยอก กงมินจอง อิมซองแจ คิมยุนเฮ คิมมินชอล คิมซอนยอง คิมดัน อีจุน แบยุนคยอง คิมฮยังกี จินโฮอึน จอนฮเยจิน และยังแดฮยอก เป็นต้น เรื่องนี้จะ on air วันที่ 14 ธันวาคม เป็นต้นไป ซับไทยยังไม่มี เรื่องต่อมา First Man ซีรีส์ดราม่าละครน้ำเน่าตอนยาวจากช่อง MBC นำแสดงโดยฮัมอึนจอง โอฮยอนคยอง ยุนซอนอู พักกอนอิล และคิมมินชอล เล่าเรื่องราวของโอจังมี และมาซอริน สองพี่น้องฝาแฝดที่มีเหตุให้ต้องใช้ชีวิตตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง จางมีเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นและซื่อสัตย์ต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ขณะที่ซอรินเติบโตขึ้นมาเป็นทายาทมหาเศรษฐี ผู้คุ้นเคยกับการได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม โชคชะตาได้นำพาทั้งคู่มาเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน จางมีต้องเข้าพัวพันกับโลกที่ไม่คุ้นเคย ในโลกแห่งความโลภ การแก้แค้น และความทะเยอทะยานอันโหดร้าย ตัวละครอื่นในเรื่องก็จะมีแชฮวายอง อดีตดาราดัง ผู้ที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ คังแบ็คโฮ เขาเป็นคนที่ได้รับความรักจากทุกคน โดยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา บุคลิกที่อบอุ่น ซึ่งนอกจากหน้าตาดีแล้ว เขายังเป็นคนที่จิตใจดี เปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม คังจุนโฮ เด็กหนุ่มชาวเมืองผู้เย็นชา ไร้รอยยิ้ม และมีความตรงข้ามกับคังแบ็คโฮ น้องชายของเขา แต่หลังจากได้พบกับโอจังมี เขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะตกหลุมรักเธออย่างหมดหัวใจ จินฮงจู หญิงสาวที่ทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ต้องการ เธอมองโอจังมีเป็นเหมือนหนามยอกอก และจะเป็นคนที่เพิ่มความขัดแย้ง รวมถึงความตึงเครียดในรักสามเศร้าระหว่างพระเอกกับนางเอก เรื่องนี้จะ on air ตอนแรกวันที่ 15 ธันวาคม และคาดว่าจะจบลงในช่วงมิถุนายนปี 2026 ซับไทยยังไม่มี
엄만 널 꼭 지켜줄 거야.
เรื่องต่อมา Villains ซีรีส์อาชญากรรมจากทีบิงนำแสดงโดยยูจีแท ควักโดวอน อีบอมซู และอีมินจอง เรื่องราวการเผชิญหน้าระหว่างเหล่าวายร้าย เพื่อชิงแบงค์ปลอม ซึ่งเป็นแบงค์ปลอมคุณภาพสูง ตัวละครหลักประกอบไปด้วยเจ นักวางแผนอัจฉริยะที่ไม่มีใครรู้ชื่อจริง เขาซ่อนเร้นตัวในเงามืด เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีอัตราการก่อเหตุอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ 100% โดยตัวของเจมีอาการทางจิตในโลกอาชญากรรม ที่ชอบเรียกการก่ออาชญากรรมที่สำเร็จแล้วว่าเป็นผลงาน และก็มีจางจุงฮยอกตำรวจสายสืบสีเทาผู้ทุจริตในหน้าที่ และหมกมุ่นกับเงินทอง เขาคอยรับสินบนบรรดาพวกโจร ชากีแท้ อดีตหัวหน้าทีมอาชญากรรมทางการเงินที่ NIS แต่เขาไม่ได้ทำงานนี้อีกแล้ว เนื่องจากการก่อเหตุของเจ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้ชากีแทพยายามไล่ล่าเจให้มาชดใช้ความผิดให้ได้ ส่วนทางด้านของฮันซูฮยอน เธอเป็นนักปลอมแปลงอันดับหนึ่งของโลก เธอนั้นใช้ชีวิตมาอย่างสิ้นหวัง ก่อนจะได้พบกับยังโดซา นักปลอมแปลงระดับปรมาจารย์ที่จะสอนศาสตร์นี้ให้กับเธอ เขาเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นนักปลอมแปลงอัจฉริยะ เมื่อ 5 ปีก่อนชีวิตของเธอก็พลิกผัน เพราะโปรเจกต์ที่เจได้วางแผนเอาไว้ ขณะที่เธอกำลังรอคอยการแก้แค้น เธอได้กลายมาเป็นนักปลอมแปลงแบงค์ปลอมที่เก่งที่สุด รอรับชมเรื่องนี้กันได้ มีกำหนด on air วันที่ 18 ธันวาคม เป็นต้นไป ซับไทยทาง HBO Max
이 슈퍼노트 게임 누굴 위한 거냐? 와, 나 이 미친놈 새끼! 진짜가 가짜 되고 가짜가 진짜 되는 세상이야.
เรื่องต่อมา The Great Flood ซึ่งก่อนที่เริ่มพูดถึงเรื่องนี้ โอติ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกความสูญเสียในเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมถึงผู้ประสบภัยทุกคนด้วยครับสำหรับเรื่อง The Great Flood ภาพยนตร์ original จาก Netflix ที่ถูกเลื่อน on air จากเดิมกำหนดฉายในปี 2024 โดยเรื่องนี้ได้ผู้กำกับคิมบยองอูที่เพิ่งได้ฝากผลงานเรื่องอ่านชะตาวันสิ้นโลก Omniscient Reader The Prophecy The Great Flood จะนำแสดงโดยคิมดามี พักแฮซู และควอนอึนซองเล่าเรื่องราวของมหาอุทกภัยกลืนกินโลก ซึ่งมันอาจจะส่งผลให้เป็นวันสุดท้ายของโลกเลยก็ว่าได้ท่ามกลางหายนะที่ต้องเอาชีวิตรอดณอาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่กำลังจะจมอยู่ใต้น้ำกลับกลายเป็นหนทางรอดและความหวังเดียวของมวลมนุษยชาติ โดย key man ของเรื่องคูอันนา นักวิจัยด้าน AI ที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อช่วยชีวิตเจน ลูกชายของเธอ ก่อนที่เธอจะได้รับการช่วยเหลือจากซนฮีโจ สมาชิกของทีมรักษาความปลอดภัยของมนุษย์ที่ได้พยายามช่วยเหลืออันนาให้ไปทำภารกิจสำคัญ ซึ่งมันจะส่งผลให้เธอพาลูกชายไปด้วยไม่ได้ หลังจากที่เรื่องนี้ได้เข้าฉายรอบปฐมทัศน์ณเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา เรื่องนี้ก็จะได้รับชมในวันที่ 19 ธันวาคม เป็นต้นไป ซับไทยและพากย์ไทยทาง Netflix เท่านั้น
ไปว่ายน้ำกันเถอะแม่นะ ขอว่ายน้ำแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวแม่นับเลขให้ เอาล่ะ
เรื่องต่อมา I DOL I เมนฉันเป็นคนดี ซีรีส์กฎหมาย rom-com จากช่อง ENA ที่นำแสดงโดยชเวซูยอง และคิมแจยอง สมทบด้วยชเวฮีจิน คิมฮยอนจิน จองแจกวาง และพักจองอู เรื่องราวของแมงเซนา ทนายความคดีอาญาดาวเด่น ที่มีอัตราการชนะคดี 100% เธอเป็นที่รู้จักในฐานะทนายความเพื่อคนร้าย เนื่องจากมักจะรับทำคดีที่ทนายความคนอื่นมองข้าม เซนา มีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ด้วย นั่นก็คือเธอเป็นแฟนคลับตัวยงของโดราอิก และเธอก็เป็นเมนเขามากว่า 10 ปี โดราอิกเป็นนักร้องนำของวงบอยแบนด์ Go Boys ที่ได้รับความนิยม แต่แล้ววันหนึ่งโดราอิกได้ถูกกล่าวหาในคดีฆาตกรรม ขณะที่เขากำลังตกอยู่ในความสิ้นหวัง เซนาได้รับทำคดีนี้เพื่อให้ความจริงที่มีเพียงหนึ่งเดียวได้ปรากฏพร้อมกับจะช่วยเมนของเธอให้รอดพ้นข้อกล่าวหา ตัวละครอื่นในเรื่องก็จะมีฮงฮเยจู ลูกสาวคนรองของตระกูลเศรษฐี เธอนั้นเป็นแฟนเก่าของโดราอิก ฮักชุงแจ นักสืบเอกชนที่คอยช่วยเหลือเซนา ควักบยองยุน อัยการเลือดเย็น ผู้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของตระกูลนักกฎหมาย ที่สืบทอดกันมายาวนาน รอติดตามรับชมเรื่องนี้กันได้ โดยเริ่ม on air วันที่ 22 ธันวาคม เป็นต้นไป ซับไทย confirm แล้วทางวิว
형 절대로 사랑 안 해.
라이기는 그런 짓 할 사람 아니야. 그치?
네가 말해봐. 어느 쪽이야 난?
마음껏 좋아하고 싶어. 예전처럼.
เรื่องต่อมา Made in Korea เรื่องนี้ประกาศใน line up มาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เพิ่งได้ปักหมุดวัน on air อย่างเป็นทางการในวันที่ 24 ธันวาคม และ confirm ด้วยว่าจะมีซีซั่น 2 ตามมาในปี 2026 โดยเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าการเมืองนำมาโดย 2 นักแสดงรุ่นใหญ่ฮยอนบิน และจองอูซอง พร้อมสมทบด้วยนักแสดงมือดีอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอูโดฮวาน โจยอจอง ซออึนซู วอนจีอัน จองซองอิล โนแจวอน พักยองอู และลิลลี่แฟรงกี้ นักแสดงชาวญี่ปุ่น เรื่องราว setting ในช่วงทศวรรษ 1970 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ท่ามกลางความวุ่นวายของบ้านเมืองมีชายสองคนกำลังเผชิญหน้ากันคนหนึ่งก็คือแพ็กกีแทชายผู้ทะเยอทะยานในอำนาจและความมั่งคั่งกับจางกอนยองอัยการผู้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหยุดยั้งเขาทั้งคู่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันในคดีใหญ่ที่สั่นสะเทือนยุคสมัยตัวละครหลักคนอื่นในเรื่องอูโดฮวานจะรับบทเป็นแพ็กกีฮยอนน้องชายของแพ็กกีแทนายทหารชั้นเยี่ยมที่จบจากโรงเรียนนายร้อยเขามีความรู้สึกที่หลากหลายทั้งรักและทั้งเกลียดพี่ชายของเขาและตัวเขาก็มีความปรารถนาที่อยากจะประสบความสำเร็จเช่นกันวอนจีอันรับบทเป็นชเวยูจีนักล็อบบี้ยิสซออึนซูรับบทเป็นโอเยจินเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยของอัยการจางกอนยองโจยอจองรับบทเป็นแบกึมจีจองซองอิลรับบทเป็นชอนซอกจองหัวหน้าเลขาคณะทำงานของอัยการจางกอนยองโดยซีซั่น1จะมีทั้งหมด6ตอนเริ่ม on air วันที่24ธันวาคมส่วนซีซั่น2อีก6ตอนรอติดตามกันได้ในปี 2026
개돼지 취급이니까. 너 이거 잘못되면 검찰 조직이 박살나는 거야.
날 상대하려면 각오는 해야 될 거야.
뭐 하자는 수작입니까? 애국. 나는 지금부터 세상을 바꿀 것이다.
เรื่องต่อมา Cash Hero ซีรีส์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนชื่อเดียวกันนำแสดงโดยอีจุนโฮ คิมเฮียจุน คิมบยองชอน และคิมฮยังกี เรื่องราวของคังซังอุงข้าราชการที่ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วไป และใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านของตัวเอง แต่เขานั้นมีพลังพิเศษที่ทำให้มีความแข็งแกร่งขึ้นจากจำนวนเงินสดที่เขามี และหลังจากที่ใช้พลังนี้ไป เงินสดที่เขามีก็จะหายไป เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมีพลังนี้ แต่เขาต้องดิ้นรนเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการใช้พลังและการจัดการด้านการเงินของเขาทางด้านของแฟนสาวที่ได้คบหากันมานาน คิมมินซุก เธอเป็นคนที่มีความสามารถในด้านตัวเลขและการคิดคำนวณ เธอรู้สึกประหลาดใจกับพลังเหนือธรรมชาติของแฟนหนุ่ม และมองว่าพลังนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะต้องใช้เงินของตัวเอง แต่เธอก็คอย support เขามากกว่าใครๆ ในขณะเดียวกันก็ยังมีบิยอนโฮอินและบังอึนมีที่เป็นคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติเช่นกัน บิยอนโฮอินเป็นทนายความ เขาจะมีพลังพิเศษเมื่อได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากนี้เขาได้แต่งตั้งตัวเองให้เป็นหัวหน้าองค์กรเกาหลีสำหรับผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ โดยมีจุดประสงค์เพื่อต่อสู้กับอาชญากรที่ตามล่าผู้มีพลังพิเศษ บิยอนโฮอินรับรู้ถึงความสามารถของคังซังอุงจึงแนะนำเขาให้เข้ามาร่วมทีมเพื่อช่วยโลก ส่วนบังอึนมีเป็นหญิงสาวผู้มีพลังจิต เธอใช้พลังจากปริมาณแคลอรี่ที่เธอได้กินไป อาหารโปรดของเธอก็คือขนมปัง ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานชั้นดี เธอเป็นเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ของคังซังอุงและบยอนโฮอิน ทั้ง 3 คนได้ร่วมมือกันปกป้องชีวิตของพวกเขาจากคนร้ายที่พยายามทำให้โลกตกอยู่ในความโกลาหล นอกจากนักแสดงนำตัวหลักของเรื่องทั้ง 4 คนแล้วก็จะมีคังฮันนามารับบทเป็นโจอันนา ลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวย และจะเป็นวายร้ายของเรื่อง ส่วนนักแสดงคนอื่นที่ยืนยันแล้วว่าจะร่วมแสดงด้วยก็จะมีอีแชมิน ชาซีวอน ชินซูฮยอน และจางฮยอนซอง เรื่องนี้จะได้รับชมวันที่ 26 ธันวาคม 8 ตอนรวด ซับไทยและพากย์ไทยทาง Netflix เท่านั้น
목숨 걸고 일상을 지키라고.
현금 챙기면 조심해. 천천히 걸어. 힘쓰지 말고.
ปิดท้ายกันด้วยรายการเกาหลีในคลิปนี้ 3 รายการเริ่มจาก Are You Sure Season 2 รายการวาไรตี้ท่องเที่ยวที่ไม่สามารถคาดเดาได้กลับมาอีกครั้งนำมาโดย 2 หนุ่ม สมาชิกของวง BTS จีมินและจองกุกที่จะมาร่วมการผจญภัยอีกครั้งหนึ่ง การถ่ายทำซีซั่นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่จีมินกับจองกุกเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ราชการทหาร ทั้งคู่จะใช้เวลา 12 วันในการผจญภัยแบบเรียวๆ โดยจะพกไปแค่กระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วคนละใบพร้อมกับ guidebook เก่าๆ ในซีซั่น2 สองหนุ่มจะเดินทางไปที่ 2 ประเทศในยุโรปและเอเชีย ซึ่งก็คือสวิตเซอร์แลนด์ สถานที่หลักที่คาดว่าจะมีการเดินทางไปที่แมทเทอร์ฮอร์นและบอสเกโว อีกหนึ่งประเทศคือเวียดนามที่คาดว่าจะถ่ายทำณดานังและฮอยอัน รายการนี้จะมีทั้งหมด 8 ตอน รับชมกันได้ทาง Disney+ Hotstar รายการต่อมา Culinary Class Wars สงครามเชฟคนละชั้นซีซั่น2 รายการแข่งขันทำอาหารจาก Netflix ที่กลับมาอีกครั้ง โดยยึดคอนเซปต์เดิม ซึ่งก็คือการต่อสู้เพื่อล้มล้างชนชั้นในวงการทำอาหารของเกาหลี แบ่งออกเป็นทีม White Spoons เชฟชั้นนำของประเทศที่มีชื่อเสียง มีมิชลินสตาร์หรือเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง ส่วนทาง Black Spoon หรือเชฟช้อนดำเป็นเชฟใต้ดินที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก แต่มีความสามารถและพร้อมพิสูจน์ฝีมือเพื่อเผยชื่อตัวเองสู่สายตาชาวโลก ความเข้มข้นของรายการในซีซั่น 2 ผู้ชนะจะคว้ารางวัลเป็นเงินถึง 300 ล้านวอน ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนกติกาบางอย่างใหม่ ให้มีความตึงเครียดและสนุกยิ่งขึ้น โดยลดการต่อสู้แบบทีม และเพิ่มภารกิจแบบ 1 ต่อ 1 มากขึ้น ซึ่งกรรมการหลัก 2 คนจะนำมาโดยแพ็กจงวอนที่ตอนแรกบอกว่าจะไม่ได้กลับมา แต่เหมือนว่าเขาจะกลับมาเป็นกรรมการเช่นเดิม ส่วนอีกหนึ่งคนก็คืออันซองแจ เชฟมิชลิน 3 ดาวจากโมซูโซ ที่รับบทบาทเป็นกรรมการอีกเช่นเดิม โดยเชฟ White Spoon ที่มีการยืนยันว่าจะเข้าร่วมประกอบไปด้วยเชฟอีจุน เชฟมิชลิน 2 ดาว เชฟซนจงวอน เชฟมิชลิน 1 ดาว พระอาจารย์ซอนแจ ปรมาจารย์ด้านอาหารวัดเกาหลีคนแรก และฮูด็อกจุน ปรมาจารย์ด้านอาหารจีน รายการจะเริ่ม on air วันที่ 16 ธันวาคม รับชมกันได้ทาง Netflix เท่านั้น รายการสุดท้าย รายการวาไรตี้พิเศษ ฉลองครบรอบ 10 ปี จากละครซีรีส์เรื่องดัง Reply 988 ที่ออนแอร์เมื่อปี 2015 โดยนักแสดงซีรีส์ได้ร่วมถ่ายรูปโปสเตอร์ของละครนี้รีเมคเป็นเวอร์ชั่นของปี 2025 ด้วย นักแสดงได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งพร้อมกับถ่ายทำกิจกรรมสุดพิเศษร่วมกันในทริปพักผ่อนที่จังหวัดคังวอนเมื่อที่ 12-13 ตุลาคมที่ผ่านมา รายการนี้จะได้นักแสดงหลักส่วนใหญ่มาแบบเกือบครบซึ่งก็ได้แก่แก๊ง5เพื่อนรักย่านซังบุนดง อีเฮริ พักโบกอม โกคยองเพียว และอีดงฮวี ส่วนรยูจุนยอนปรากฏตัวสั้นๆ เนื่องจากติดตารางงาน นักแสดงคนอื่นในเรื่องนี้ก็มากันครบ ไม่ว่าจะเป็นรยูเฮยอง ชเวซองวอน อันแจฮง รวมถึงอีมินจี บรรดาพ่อแม่ก็มากันครบถ้วน ซองดงอิล อีอิฮวา คิมซองกยุน รามีรัน คิมซอนยอง เชมูซอง และยูแจมยอง รายการนี้มีกำหนดออกอากาศวันที่ 19 ธันวาคม ทางช่อง TVN มีทั้งหมด 3 ตอน ซับไทย ทางวิว เป็นไงบ้างครับกับซีรีส์หนังและคอนเทนต์ที่เรารวบรวมมาในเดือนนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครรอดูเรื่องอะไรอยู่ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามเราโอติ่งในทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง